สวัสดีครับ ผมเรียนภาษาไทยครึ่งปีแล้ว
ดิฉันเรียนภาษาไทย1 ปีแล้ว
ดิฉันเรียนภาษาไทย1 ปีแล้ว
ดิฉันเรียนภาษาไทย2 ปีแล้ว
ผมเรียนภาษาไทยมา10 ปีแล้วครับ
ดิฉันเรียนภาษาไทยมา12 ปี
ผมเรียนภาษาไทยมา14 ปี
ดิฉันเรียนภาษาไทย15 ปีแล้ว
ผมเรียนภาษาไทยมา18 ปี ตั้งแต่เผชิญกับโควิด -19 ประเทศจีนและประเทศไทยได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ประชาชนทั้งสองประเทศจับมือเดินเคียงข้างและร่วมมือซึ่งกันและกัน
ความร่วมมือจีนไทยมีพลังและเหนียวแน่นยิ่งขึ้น
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนไทยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
เว้นระยะห่างทางสังคม ฉีดวัคซีน ใส่มาสก์กัน
รักษาเวลาห่างทางสังคม ฉีดวัคซีน และใส่แมสกัน
จีนไทยพี่น้องกัน ขอให้ทั้งสองประเทศมีความมั่นคง ประชาชนร่มเย็นเป็นสุข